3 ตัวควบคุมสุดเจ๋งแต่ราคาแสนถูกที่เหมาะกับ การเอามาประกอบเป็นทำตู้ฟักไข่ของคนไทยเรานะครับผม อันเนี้ยจากประสบการณ์ตรงเลยคือผมก็ลองมาหลายตัวนะครับลองมาหลายตัวทั้งตัวถูกนะครับตัวแพงนะครับผมแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ได้รู้ว่ามันจะมีตัวฟังก์ชันเจ๋งๆเนี่ยที่ราคาถูกๆอยู่3ตัวที่อยากจะแนะนำ ตัวแรกนะครับก็คือ STC 1000 นะครับส่วนฟังก์ชันเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิผมจะไม่พูดถึงนะครับเพราะว่ามันทำได้กันอยู่แล้วแต่ไอจุดเด่นเนี่ยคือฟังก์ชันเสริมก็คือ STC 1000 คือมันจะมีฟังก์ชันคือป้องกันอุณหภูมิเกิน
ในช่วงอากาศร้อนนะครับ อุณหภูมิมันจะไปต่อ นะครับพอมันไปต่อเกิดอะไรขึ้นครับทำให้ภายในตู้เราเนี่ยเกิดอากาศร้อนจัดทำให้ไข่มันตาย นะครับ คราวนี้วิธีการต่อแบบนี้มันจะทำให้เมื่ออุณหภูมิมันเกิน นะครับเมื่ออุณหภูมิมันเกินค่า 37.5 พัดลมตัวนี้ถึงจะทำงาน เดี๋ยวผมจะลองขยับอันนี้เข้ามาให้ดูนะครับ เอานะครับพอขยับเข้ามาปุ๊บ ดูนะครับ นั่น มันไปต่อ 38 ปุ๊บนี่ครับ ถ้าขึ้นไปถึง 38 เมื่อไหร่พัดลมตัวนี้จะทำงานทันที นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อระบบแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อระบบแบบนี้ พอมันถึง 38 มันก็เฉยครับไม่มีตู้เราไม่มีการ ทางระบายอากาศช่วยได้เลย นะครับไม่มีทางระบายอากาศช่วยได้เลยพอไม่มีการระบายอากาศช่วยนะครับไข่มันก็จะเสีย
ตัวที่ 2 ตัวนี้จะเป็นตัวที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักนะครับ STC 3008 ฟังก์ชันเสริมก็คือตัวของมันสามารถที่จะควบคุมตู้ฟักไข่นะครับได้2ตู้หรือว่า 2 จุด มันจะเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะทำตู้ฟักไข่ให้มีทั้งตู้ฟักและก็ตู้เกิดอันนี้จะดีมากนะครับเพราะปกติแล้วตู้ฟักไข่เนี่ยถ้าเกิดว่าต้องการคุณภาพที่สูงนะครับคุณภาพที่สูงเราควรจะมีตู้ฟักแล้วก็ตู้เกิด เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกต่างหากนะครับเกี่ยวกับข้อดีของการทำตู้ฟักและตู้เกิดนะครับเพราะนี้ก็คือดีเหมือนกันนะครับเหมาะสม ในการใช้งานที่ดี ส่วนตัวสุดท้ายก็คือ STC 3028 ตัว 3028 เนี่ยมันจะควบคุมทั้งอุณหภูมิแล้วก็ความชื้น ตรงนี้จะเป็นข้อดีเพราะว่าตู้ฟักไข่เนี่ยมันจะต้องทำได้2อย่างคือ1อุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะครับผมตัว 3028 เนี่ยมันจะคุมได้ทั้ง2อย่างนะครับจะเป็นจุดเด่นแต่ข้อเสียของ 3028 ก็คือเมื่อถ้าเกิดว่าตู้มันอุณหภูมิมันสูงเกินไปนะครับผมมันก็ไม่สามารถที่จะบังคับให้อุณหภูมิมันลดลงมาได้ จะแตกต่างกับ STC 1000 STC 1000 ก็คือถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันเกินมันสามารถที่จะเปิดฟังก์ชันที่จะไล่อากาศออกที่ให้ลดอุณหภูมิได้แต่เจ้าตัว STC 1000 เนี่ยมันไม่มีฟังก์ชันเกี่ยวกับการทำความชื้น นะครับผมส่วนไอตัว 3008 เนี่ยมันจะควบคุมอุณหภูมิอย่างเดียวคือ มันดีมันคุมได้2ตู้แต่ว่ามันก็ไม่มีฟังก์ชันที่จะระบายอากาศหรือว่าฟังก์ชันเกี่ยวกับการระบาย การทำความชื้นมันไม่มีมันมีแต่คุมอุณหภูมิได้แค่2ตัวแค่นั้นเองนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีทักษะที่ดีนะครับเราสามารถใช้ทั้ง3ตู้นี้ได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับว่ามันสามารถทำยังไงได้ นะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าอยากลองก็ลองเลือกดูว่าจะเอาตัวไหนดีส่วนตัวแนะนำนะครับก็คือ STC 1000 นะครับ STC 1000 เนี่ยเหมาะนะครับกับคนไทยเรานะครับเหมาะเพราะว่าเมืองไทยเราอากาศมันร้อน พออากาศมันร้อนเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมันร้อนเกินเสร็จปุ๊บก็ให้มันดูดอากาศออกไป ส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการทำความชื้นเนี่ยนะครับผมมันสามารถมีเทคนิคการปรับใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสนใจเราก็ลองหาดูในอินเทอร์เน็ตใน search หาดูนะครับเลือกรุ่นพวกนี้นะครับสั่งซื้อเข้าไปแต่ถ้าเกิดว่าเวลาสั่งซื้อนะครับอยากจะเตือนนิดนึงนะครับให้ดู เกี่ยวกับเรื่องของร้านค้าให้ดีแล้วก็ดูจำนวนวัตต์จำนวนโวลต์ให้มันถูกต้องเพราะว่าบางทีนะครับ เราคิดว่ามันเป็น220โวลต์แต่ว่าเราสั่งเข้าไปเนี่ยมันกลับกลายเป็น12โวลต์หรือ24โวลต์ซึ่งเวลาเอามาต่อเนี่ยมันช็อตมันระเบิดเลยนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังหรือบางทีโชคร้ายเรา ไปเจอที่เป็นร้านค้าปลอมนะครับอันนี้คือเขาไม่ส่งให้เราเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับระยะเวลานะครับระยะเวลาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการเร็วเราก็ต้องสั่งจากของคนไทยแต่ถ้าเกิดว่าเราจะสั่งจากของคนไทยเราก็ต้อง นะครับเราก็ต้องดูร้านให้มันดีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของประกันนะครับพยายามถามเรื่องของประกันด้วยว่าประกันเท่าไหร่ อย่างของต้นกล้าฟาร์มเนี่ยก็จะรับประกันอยู่6เดือนนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราสั่งซื้อผ่านเพจหรือผ่านพวก Lazada Shopee พวกนี้อันนี้คือเขาจะไม่รับประกันนะครับไม่รับประกันเลยถ้าเกิดเสียก็คือแค่เสียใจแค่นั้นเองครับไม่มีการเคลมไม่มีอะไรเลย นะครับก็ฝากด้วยนะครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะต้องการตู้ที่มันสำเร็จรูปเลยของต้นกล้าฟาร์มก็มีพร้อมจำหน่ายเสร็จสรรพเรียบร้อย มีทั้งขนาดนะครับ50ฟอง80ฟองแล้วก็150ฟองพร้อมจำหน่ายถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็โทรเข้ามาทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ที่ให้ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ
ฟักดีฟักง่ายอีกแล้วนะครับ ตู้ฟักไข่ต้นกล้าฟาร์มแบบไม่ต้องกลับไข่เลย นี่เป็นตู้ฟักไข่ขนาด 50 ฟองนะครับ แบบนี้ไม่ต้องกลับไข่เลยนะครับผมแล้วก็น้ำเนี่ยในระบบน้ำเนี่ย ในการเติมน้ำนะครับ 5-7 วันนะครับถึงต้อง ครั้งหนึ่งนะครับผมสบายมากคือ 5-7 วันเราสามารถที่จะไปธุระอะไรได้เลยนะครับไข่ก็ไม่จำเป็นต้องกลับแค่วางลงไปเฉยๆมันก็ฟัก